นี่วันศุกร์แล้วครับ งานเงียบเหงาครับ ว้าว เอายังไงดีกับชีวิต ไม่มีงานครับเมื่อวานเงียบกริบทั้งวัน โอ้ย คู่แข่งก็เยอะครับ ไม่แกร่งจริงอยู่ยากครับ คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงต่อไป ร้านรวงเปิด เต็มเลยครับ ขายน้ำมีอยู่8ร้านตรงนี้ติดกันเลย ต่างคนต่างแย่งลูกค้ากันครับคนสุดท้ายไม่รู้ใครได้ ร้านตั้งศูนย์ มี15ร้านตรงนี้ อยู่ยากครับต้องสู้สู้ต่อไป สู้ไม่ได้ต้องยอมแพ้ครับ วันอังคารวันศุกร์แล้ววันนี้ครับ วันนี้กับข้าวไม่ได้ขายครับเมื่อวานขายดีอยู่ ร้านอะไรทุนนอกออกไปหมดครับ เปิดแล้วครับปกติ ร้าน หลวงพ่อไม่มาหรอกพระไม่มาแล้วเช้า